ให้กับเพื่อนร่วมทีมผู้ชาย เอาละครับน้องโบวี่ครับแยกลูกสีชมพูไม่ยอมสีชมพูชุดลงไปอ๋อน้องนาได้ลูกล็อกพี่ยาวพี่ยาวส่งให้น้องแอลลี่แอดรับได้ไหมแอดว่าไงแอด ชึ่งว่าไงแอดชึ่งอ๋อโหไม่มีใครยอมใครนะครับออกไปอีกแล้ว ฉายาแอดชึ่งกับน้องแอดนะครับน้องแอดว่าไงโอ้ติดน้องนางน้องนางโอ้โหสุดยอดจริงๆทีมภูไม่ยอม3-1นะครับโอ้โห มันจริงๆครับคนนี้ไม่มีใครยอมใครนะครับถ้าใครแพ้มีสิทธิ์ตกรอบนะครับโอ้โห ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่ลงไม่เป็นไรถ้าลงนี่ก็ คงจะทำคะแนนได้สีน้ำเงินบีบีครับได้ลงแล้วส่งผิดทิศส่งขึ้นมา ส่งผิดทิศส่งขึ้นมาส่งผิดทิศพี่ยาวได้ลูกส่งกันตรงทิศส่งกันตรงทิศนะครับ สีชมพูได้ลูกชุดอีกแล้ว ตามขึ้นมาอีกแล้วครับ16-22นะครับ3ลูกกันนั่นเอง3ลูกกันนั่นเองพี่ยาวส่งแป้นมาให้น้องบอบบี้บอบบี้ตรงนั้น <laughs> โอ้ยดีนะคนเราเนี่ย เอาแล้วครับกรรมการยุติก่อนนิดนึงให้ผู้เล่นฝ่าย สีชมพูชุดลูกโทษนะครับฟรี ได้ถ้าชุดลง1แต้มนะครับโอ้โหโดนเมื่อกี้โดนกดน้องแนนโดนกดเมื่อกี้ครับ ชุดลงกับพื้นเลยนะครับเมื่อกี้ เอาละครับไม่เหลือนะครับน้องแนนนี่แม่นความแม่นมีอยู่ส่งค่าอย่างเดียว เบอร์ 5ว่าส่งมานี่ส่งมานี่ เอาละครับ โอ้ย ยาวส่งยาวไหมส่งน้องนางน้องนางน้องนางว่ายังไงน้องนางว่ายังไงน้องนางว่ายังไง วอล์กวอล์ก เอาละครับ ครับ ครับ รองวสันต์รองวสันต์ส่งให้พี่ยาวพี่ยาวส่งให้น้อง เอ้ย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 
แม่ไม่ผ่านนะครับแม่วันนี้สีขาวนะครับ ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูนะครับหมดดิเรก ครับหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก
กรีดหน่อย